สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ลมฟ้าอากาศในเช้ามืดนะฮะของวันที่ 23 ตุลาคมนะครับพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศให้เป็นวันเริ่มต้นของฤดูหนาวในประเทศไทยของเราอย่างเป็นทางการประจำปีนะครับ บางท่านแซวมาบอกว่าอยู่กทมหนาวเย็นมากนะครับหนาวเย็นมากเพราะเปิดแอร์7ตัว ก็ขอให้ได้พบเจอความหนาวยิ่งกว่าเวลาบิลค่าไฟมานะครับพี่น้อง นอกจากความเย็นแล้ววันนี้ยังมีอีกหนึ่งตัวแปรนะครับสำคัญคือพายุโซนร้อนเฟิงเฉินนะฮะที่กำลังจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้ พายุนี้จะมีผลกระทบอย่างไรนะพี่น้องต่อลมหนาวและสภาพอากาศบ้านเราบ้างเราก็ไปติดตามกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ภาพรวมของความกดอากาศนะซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ควบคุมสภาพอากาศประเทศไทยตอนบนหากเรามองขึ้นไปทางเหนือนะฮะเหนือบนสุดของประเทศไทยนะครับ ก็จะเห็นการแผ่ลงมาของแผงความเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนนั่นเองครับ เรามาดูตัวแปรพิเศษนะฮะทางขวามือของพี่น้องกันนั่นก็คือพายุเฟิงเฉินนะฮะที่อยู่ทางขวามือในทะเลจีนใต้ ระบบความกดอากาศต่ำรุนแรงของพายุนี้นะครับพี่น้องก็จะทำหน้าที่เหมือนเครื่องดูดฝุ่นขนาดยักษ์นะคอยดูดอากาศในบริเวณโดยรอบ ให้ไหลเข้าสู่ศูนย์กลางของเขาดังนั้นวันนี้จึงเกิดปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ ก็คือมีทั้งตัวผลักนั่นก็คือความกดอากาศสูงจากจีนที่พยายามดันตัวเองนะครับหรือมวลอากาศเย็นลงมาและ ตัวดึงอย่างพายุที่คอยช่วยดูดอากาศมาร่วมกันทำงานอยู่ใกล้ๆประเทศไทย ผลลัพธ์ก็คือมวลอากาศเย็นที่กำลังไหลลงมาตามปกตินั้นก็จะถูกอะไรครับพี่น้องถูกพายุเร่งสปีดโดยการช่วยดูดให้ไหลลงมาเร็วและแรงนะครับ โดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ตรงกลางระหว่างความกดอากาศสูงกับพายุนะฮะ อย่างเช่นบริเวณเวียดนามเหนือเห็นไหมครับพี่น้องลาวแล้วก็ขอบด้านตะวันออกของภาคอีสานไทยนะฮะก็จะกลายเป็นเหมือนคอขวดนะฮะ ดูระบบลมที่ลงมาเหมือนคอขวดหรือเรียกอีกอย่างนึงเขาว่าทางด่วนลมนะฮะ หรือ Wind Superhighway เนี่ยฮะที่มวลอากาศถูกบีบอัดแล้วก็เคลื่อนเข้ามาด้วยความเร็วมาก นี่คือสาเหตุที่เราจะเห็นลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในวันนี้อีกนะครับพี่น้อง โดยแนวเส้นความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยโดยตรงนะฮะที่เราเห็นในประเทศของเราอย่างภาคเหนือและภาคอีสานวันนี้ก็มีเส้นในระดับ 1,016 ถึง 1,018 นะฮะ พาดผ่านในขณะที่เหนือล่างภาคกลางบนก็เป็นเส้น 1,014 เกณฑ์เย็นนะครับถึง 1,016 พาดผ่านในขณะ เดียวกันนะครับภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกก็ยังอยู่เส้นที่ไม่ลึกไม่มากเลยนะครับก็พาดผ่านด้วยเส้น 1,012 นะฮะเกณฑ์เริ่มต้นถึง 1,014 เท่านั้น ภาคใต้นี่ก็ยังอยู่นอกเขตอิทธิพลของมวลอากาศเย็นอยู่ และจากอิทธิพลร่วมกันนะฮะของโคนเซิร์ชนะครับแล้วก็พายุนะฮะก็ทำให้การคาดการณ์ลมกระโชกในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้าเป็นดังนี้นะครับพี่น้อง พื้นที่ภาคเหนือเห็นไหมครับภาพรวมลมก็ยังแรงไม่มากนะฮะของภาคนะแต่ก็จะเริ่มมีแนวลมในระดับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปพบหวีนะฮะ แผ่เข้ามาในช่วงบ่ายๆนะครับแต่ก็คือปะปลายเท่านั้นนะครับบริเวณน่านพะเยาเชียงรายและก็ทางด้านตะวันตกของจังหวัดตาก พื้นที่อีสานนะฮะก็เป็นพื้นที่แรกเลยเป็นพื้นที่ปะทะหลักอยู่แล้วนะฮะปะทะหลักของลมที่ถูกเร่งโดยพายุเนี่ยแนวลมระดับ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะฮะระดับสังกะสีกระพือนะฮะ ก็จะพาดผ่านพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างอย่างชัดเจนเห็นไหมครับพี่น้องโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะอำนาจเจริญศรีสะเกษยโสธรและอาจจะรวมถึงสุรินทร์ด้วย โดยลมแรงระดับนี้ก็จะเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับตั้งแต่สายนะครับไปจนถึงค่ำวันนี้ ขณะเดียวกันแนวลมระดับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะฮะ ก็จะปูพรมนะฮะครอบคลุมเกือบทุกจังหวัดที่เหลือของภาคนะฮะโดยเฉพาะนครราชสีมาโคราชก็ลมแรงนะครับวันนี้ขอนแก่นบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มหาสารคาม หนองคายอุดรธานีนะครับก็พกหวีออกจากบ้านนะครับพี่น้อง ภาคกลางนะครับลมหนาวก็จะแผ่ลงมาถึงในช่วงค่ำนะฮะแต่ลมกระโชกในระดับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปก็จะพัดครอบคลุมหลายจังหวัดก่อน ในวันนี้ก็คือช่วงเที่ยงถึงบ่ายอย่างนครสวรรค์ลพบุรี สระบุรีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาเห็นไหมครับกาญจนบุรีแล้วก็สุพรรณบุรีบางส่วนนะฮะ พื้นที่ภาคตะวันออกจะเห็นว่าสีเหลืองครอบคลุมเลยนะครับทุกจังหวัดจะโดนลมนะฮะในระดับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไป ก็นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับก็โดนทั่วหน้ากันนะครับลมกระโชกในวันนี้พื้นที่ภาคตะวันออก สำหรับพื้นที่ภาคใต้วันนี้จะยังคงได้รับผลกระทบเฉพาะภาคใต้ตอนบนในระดับพกหวีนะครับเฉพาะพื้นที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพร ถัดไปนะครับพี่น้องเราก็มาดูการเคลื่อนไหวของลมมรสุมวันนี้จะอยู่ที่ลมมรสุมใกล้ผิวพื้นระยะ1กิโลเมตรหรือ925เฮกโตปาสคาลนะครับพี่น้อง ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับการเคลื่อนของมวลอากาศที่อยู่ไม่เกิน1กิโลเมตรเช่นเดียวกันหรือแผงไอโซบาร์นั่นเอง เราจะเห็นประเทศไทยตอนบนนะครับเหนืออีสานกลางตะวันออกวันนี้ถูกยึดครองด้วยลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออย่างสมบูรณ์แบบครับสังเกตจากกระแสลมสี เขียวขึ้นไปจนถึงแดงเลยนะครับปานกลางถึงแรงนะฮะพัดลงมาจากศูนย์กลางความกดอากาศสูงทางตอนเหนือลมนี้ก็มีคุณสมบัติแห้งและเย็นนะครับพี่น้อง แล้วก็พัดเข้ามาแบบตามเข็มนาฬิกาด้วยเป็นตัวการหลักนะฮะในการไล่ความชื้นและพาความเย็นลงมา ในขณะที่ภาคใต้นะครับสถานการณ์ยังคงซับซ้อนนะครับพี่น้องนอกจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ไหลผ่านอ่าวไทยลงไปปกคลุมแล้วทางฝั่งทะเลอันดามันก็ยังไม่คลายนะครับที่จะมีกระแสลมเซาเวสหรือตะวันตกเฉียงใต้ ถูกดีถูกปั่นขึ้นมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำด้านล่างนะฮะพัดสวนขึ้นมาปะทะทำให้เกิดร่องมรสุมของการปะทะกันของลมสองแนวนี้นะครับ ก็เป็นลมพัดสอบนะฮะแต่วันนี้แนวลมพัดสอบหรือร่องมรสุมก็เลื่อนลงไปพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างตามการขยับของหย่อมความกดอากาศต่ำนั่นเอง แต่ก็ยังไม่หมดแค่นี้พี่น้องดูทางขวามือวันนี้ยังคงมีกำลังเสริมนะครับสำหรับพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับนั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเหนือเกาะบอร์เนียวนะครับ ที่กำลังหมุนทวนเข็มนาฬิกาศาสตร์และก็เหวี่ยงเอากระแสลม นะออกจากขอบไซโคลนิกนะฮะที่ค่อนข้างมีความชื้นสูงเข้ามาสมทบในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างด้วยครับ ไปดูชั้นบรรยากาศชั้นกลางกันบ้างครับพี่น้องคือลมระดับบนนะครับที่ 5.5 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ เราก็จะเห็นนะฮะพี่น้องประเทศไทยตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออกก็ ถูกลมกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับวันนี้ ก็ยังคงปิดฝาอย่างหนาแน่นนะครับถึงแม้จะมีกำลังไม่แรงมากนะครับก็อยู่ในระดับสีเขียวจนถึงสีฟ้านะครับพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่องลมนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสันความกดอากาศสูงนะครับ หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า upper level ridge นั่นเองนะฮะที่พัดพาอากาศเย็นและแห้งจัดนะครับเข้ามาจากแถวอินเดียตอนเหนือของอินเดียนะครับก็ทำหน้าที่กดทับอากาศ ไม่ให้เมฆยกตัวขึ้นได้นะครับ สำหรับภาคใต้สถานการณ์ของลมบนก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็แม้ว่าลมตะวันตกก็จะพยายามแผ่ลงมาในพื้นที่นะครับตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลางลงไปนะก็จะเห็นมีกระแสลมบนที่พัดมาจากทิศตะวันออกอีกสายหนึ่งนะครับ เข้ามาแทรกแซงลมนี้ก็เป็นลมไหล ผ่านหย่อมนั่นเองหย่อมความกดอากาศต่ำก็เป็นลมชื้นนะครับก็จะมาช่วยเปิดทางและเสริมความชื้นได้ให้กับภาคใต้ตอนล่างครับวันนี้ฝนเยอะนะครับภาคใต้ตอนล่างสุดนะครับ เมื่อเราเอาจิ๊กซอว์นะฮะหรือนำข้อมูลทั้งหมดมาปะติดปะต่อเรื่องราวกันเป็นลูกศรนะฮะบนโมเดลคาดการฝน 24 ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยฮะเราก็สามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละภาคได้ตามนี้นะครับพี่น้อง โล่งเลยใช่ไหมครับภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะครับการที่พื้นที่เหล่านี้มีท้องฟ้าโปร่งอากาศเย็นและฝนหายนั้นก็มาจากผลของการผนึกกำลังกันนะฮะอย่างสมบูรณ์แบบของลมเย็นหนาวเนี่ยครับทั้งสองระดับนะครับ ก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะที่ ไหลลงมานะครับเคลื่อนยึดพื้นที่ไล่ความชื้นออกหมดแล้วก็ลมบนนะฮะก็กลายเป็นฝาครอบนะฮะเป็นสันความกดอากาศสูงเป็นลมตะวันตกที่แห้งนะครับ แล้วก็กดทับอากาศจากชั้นบนลงมาป้องกันไม่ให้การก่อตัวของเมฆ เมื่อบนและล่างนะครับต่างเป็นอากาศแห้งและจมตัวสภาพอากาศจึงกลับเข้าสู่สภาวะเสถียรนะครับพี่น้องท้องฟ้าเปิดอุณหภูมิลดลงตามอิทธิพลของมวลอากาศเย็นนั่นเองครับ พื้นที่อีสานนะครับส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมครับก็คล้ายๆพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางนะครับก็จะได้รับอิทธิพลจากลมหนาวมากกว่าด้วยนะครับ มากกว่าทำให้ท้องฟ้าโปร่งและอากาศเย็นแต่เรายังคงเห็นกลุ่มฝนเห็นไหมครับเล็กๆน้อยๆปรากฏอยู่บริเวณอีสานบนนะครับ ก็กลุ่มฝนนี้ก็ไม่ใช่ฝนลมหนาวนะครับเป็นอิทธิพลโดยอ้อมนะครับจากพายุเฟิงเฉินที่อยู่ทางขวามือ ก็สะบัดหรือเหวี่ยงเอาความชื้นรอบนอกนะฮะที่เป็นลมตะวันออกพาดเข้ามาใส่นะก็อาจจะมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนเล็กน้อยนะครับบริเวณอีสานวันนี้น่าจะอยู่ทางตอนบนนะครับ เกิดฝนได้เล็กน้อย ภาคใต้นะครับสถานการณ์ภาคใต้ยังคงวุ่นวายที่สุดนะฮะเป็นจุดรวมของมวลอากาศหลายกระแส โดยวันนี้แนวรบที่1ก็คือร่องมรสุมนั่นเองพี่น้องเป็นแนวปะทะลมหนาวกับลมมรสุมก่อให้เกิด ตามลูกศรสีแดงเห็นไหมครับก่อให้เกิดร่องมรสุม เป็นกลไกหลักนะครับในวันนี้ที่จะสร้างฝนให้พื้นที่ภาคใต้แล้วก็มีกำลังเสริมก็คือ จากหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเหนือหัวเกาะบอร์เนียวนะครับก็จะส่งลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาเติมให้ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะครับระวังฝนหนักนะครับ แล้วก็แนวลบที่3ก็คือไม่ใช่แค่ลมล่างนะครับเป็นลมระดับบนจาก อะไรครับที่พัดผ่านเกาะ หย่อมแอลเหนือเกาะบอร์เนียวนั่นเองนะก็มาช่วยเปิดทางให้ความชื้นยกตัวได้ดี ผลลัพธ์วันนี้นะครับพื้นที่ภาคใต้ก็จะมี ฝนนะครับต่อเนื่องนะฮะชุกต่อเนื่องต่อไปครับ โดยจากโมเดลคาดการณ์อุณหภูมิและปริมาณฝนตก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับใน 7 โมงเช้านะครับวันนี้ 23 ตุลาคมไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันที่ 24 ตุลาคม ภาคเหนืออุณหภูมิลดลงนะครับพี่น้อง 2 องศาวันนี้ช่วงเช้าอากาศหนาวนะครับเป็นบางพื้นที่นะอากาศเย็น เป็นส่วนใหญ่อุณหภูมิเฉลี่ยทั้งภาคก็อยู่ที่ 14 ถึง 24 องศาอุณหภูมิต่ำสุด 14 ถึง 16 องศาอยู่ในเขตเทือกเขาสูงอำเภอบ่อเกลือนะฮะและอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านเช่นเดิมนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิลดลง 2-3 องศาช่วงเช้าอากาศเย็นโดยทั่วไปนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งภาคประมาณ 16 ถึง 24 องศานะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย ที่ต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 16 ถึง 18 องศานะอากาศเย็นในเขตอำเภอภูเรือและอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยมีฝนเล็กน้อยจากอิทธิพลของพายุเฟิงเฉินทางตอนบนในพื้นที่สกลนครนครพนมอุดรธานี ภาคกลางอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยนะครับ ช่วงเช้ามีอากาศเย็นในพื้นที่ทางตะวันตกอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งภาค 20-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-22 อากาศเย็นนะครับในเขตทองผาภูมิและก็สังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ภาคตะวันออกอุณหภูมิคงที่นะครับจากเมื่อวานนะครับช่วงเช้ามีอากาศเย็นในบางพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ยทั้งภาคประมาณ 22-26 องศานะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาอากาศเย็นในเขตวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วครับ ภาคใต้อุณหภูมิคงที่เหมือนเดิมนะฮะอากาศโดยทั่วไปนะครับอุณหภูมิเฉลี่ย ทั้งภาคก็ประมาณ 24-28 องศาอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาในเขตเทือกเขาของอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีและก็จะมีฝนฟ้าคะนอง60% ถึง 70% ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัด ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสครับสป.ลาวเพื่อนบ้านอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาช่วงเช้าอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิเฉลี่ยทั่วประเทศประมาณ 12-24 องศานะครับ โดยบริเวณที่หนาวเย็นที่สุดก็คือแถบที่ราบสูงและก็ภูเขาทางตะวันออกเฉียงเหนือของลาวต่ำสุด 12-14 องศานะครับบริเวณเมืองโพนสวรรค์ แขวงเชียงขวางนะฮะและก็จะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อย10% ของพื้นที่แขวงคำม่วนสวรรณเขตสาละวันเซกองอัตตปือและจำปาสักจากอิทธิพลของพายุ ปิดท้ายกันด้วยสถานการณ์คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้อง ฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรและตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตรสำหรับฝั่งอันดามันตอนบนและตอนล่างคลื่นสูง 1 เมตรสวัสดีครับ